สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Fanboy
ยูฮู
เย
มาแล้วจ้ากับ้ นี้แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่า Only Friends สำหรับช่องเราเนี่ยเป็น Full Content มีทั้ง React มีทั้ง Recap
ใช่แล้ว
อืม
ช่ำๆเพราะฉะนั้นเพลงประกอบ OST ของเรื่องนี้ Original Soundtrack ของเรื่องนี้จะไม่ทำได้อย่างไรกัน
ชึก
คือต้องมาสิเพราะ
ถูก
ดี
ว่าเนี่ยเดี๋ยวเราต้องรอให้ถึงวันเสาร์ก่อนใช่ปะ
ใช่แล้ว
ซีรีส์ถึงจะมา
ใช
แล้วก็เพลงมาทำก่อนเพราะเพลงนี้เพราะมากจริง
่
ใช่
แต่ยังไม่เคยดู MV เลยอ่ะ
แต่ยังไม่ได้ดู MV ไง
ใช่ได้ยินแต่ในตอนที่เราดูซีรีส์เนาะ
อืม
หวังว่า MV จะไม่เอามา
เขาจะมี spoil ไหม
spoil นะ
โอ้คือตอนแรกอาจต้องยอมรับที่ไม่ยังไม่ได้ทำอ่ะเพราะแบบ MV อ่ะ
กลัว
จะ spoil ไหมจะมี
กลัว เออ
ตอนที่ยังไม่ได้ดูหรือเปล่า
โอ
เออ้
เออแต่ว่าเพื่อน
เราชอบลุ้น
เพื่อนเพื่อนก็แบบทำสักทีทำเถอะทำเถอะฉันก็แบบอ่ะเชื่อ
ลองดูซิ
แต่ถ้า MV มี spoil หยิก
หยิกอะไร
หยิกอะไร
คนแนะนำ
อ๋อ
อ๋อ <laughs>
ถ้าหยิกอะไรให้ไปถามพี่หยาดพิรุณในเรื่อง A Boss and a Babe
<laughs>
มีมีมให้ด้วยเลยปะ
อุ๊ย <laughs>
อ่ะ
ไปดูกันเลยไหม
เราไปดูกันเลยไหมถ้างั้นอ่ะ
ไป
ไป
ไปไปไป
ว้าย
อืม
หล่อมาก
เท่มากอ่ะ
แต่ว่า
เฮ้ย
เอ้
อ๋อ
ย
อ๋อก็เอาเป็นภาพเบื้องหลังมาแทนอย่างนี้เหรอ
น่ารักจังเลย
หรือว่าถ่ายใหม่เอ้ยถ่ายใหม่สิป่ะ
อืม
เหมือนจะถ่ายใหม่ปะ
เออ
เออ
ถ่ายใหม่นะ
คือแบบปนๆนะแบบมาตัดใหม่เหรอหรือไง
เออ
บางทีก็มองตัวเองอาภัพไม่รักใครได้จริงสักที
อ่านี่ไง เอาดีๆเสียงก็คล้ายจุ่มเหมือนกันนะ khaotungg
บางทีก็มองตัวเองว่าโชคดี
โทนเดียวกัน
ที่แม่งไม่มีอะไรให้เสียใจ
เนี่ย
อืม
เธอเองก็มองว่าฉันเจ้าชู้
อ๋อน่าจะเป็นเบื้องหลังมากกว่า
แอบฟังดูน่าสนใจ
อืม
ว้าว
อ่า
อืม
ว้าย
แค่มองดูก็
ไป
โอ้โห
รู้ว่าเธอนั้นหวั่นไหว
นี่เหรอที่เขาเห็นกันแล้วอ่ะ
ไ
ฉันได้
<laughs> ไม่ใช่
ป
แค่อยากจะได้เธอ
โอ้ โอ้โอ้
โอ้โห
เธอคิดว่าเธอจะลองดูไหมมารักไอ้คนอย่างฉันเธอคิดว่าเธอจะกล้าพอไหมอยากให้เธอมารักกันถ้าคิดว่าดีก็เอาเลยไหม เรื่องอื่นไม่สำคัญแค่กล้ามารักกับ ฉันได้ไหม ฉันมีแค่เธอคือคำสัญญาจะไม่ทำอะไรเธอต้องเจ็บจะจูบเธอให้เบาเธอไม่ต้องรู้ I'll hold you tight I promise
มองทางลูกมองทาง
เออ
Oh baby I try Oh baby ยังไม่ตาย My heart is on fire.
โอ้โห
โอ้โห
หายโน้ตมาก
ว้าย
โอ้ยุ
อ้ย
เสียว
โอ้ยใครหลงใครไม่รู้เนี่ย
เอ้ย
โอ
หรือ้ไปไปมามาคู่นี้ดราม่ากันน้อยสุดแน่เลยอ่ะ
โอ้ย
ตัว khaotungg
โอ้ยฉากเนี้ย
ถูกที่อ่ะ
เออจากนี้ จากแม่น้ำอ้อย
เธอคิดว่าเธอจะกล้าพอไหมอยากให้เธอมารักกันถ้าคิด
ใจเย็นขับรถอยู่
เรื่องอื่นไม่สำคัญแค่กล้ามารักกับฉันได้ไหม เธอคิดว่าเธอจะลองดูไหม
อุ้ย
ว้าย
โอ้ย
เธอคิดว่า
สปอยนี่
จะกล้า
โอ้ย
เออ
อยากให้เธอมารักกัน
<laughs> เต็มเต็มเลย
คิดว่าดีก็เอาเลยไหม
หลายซีนด้วยไม่เป็นไรหรอกไม่รู้มันไม่มาเมื่อไหร่ช่างมันเดี๋ยวเราก็ลืม
เธอคิดว่าเธอจะลองดูไหมว่ารักไอ้คนอย่างฉัน
อ๋อเบื้องหลัง
อ๋อนี่ไงก็เอาเบื้องหลังมา
จะกล้าพอไหมอยากให้เธอมารักกันถ้าคิดว่าดีก็เอาเลยไหม
โอ้โห
โห
เรื่องอื่นไม่สำคั
มาร์คเก่งมากอ่ะ
ญ แค่กล้ามารักกับฉันได้ไหม
อ่า
โอ้
โอเคอ่ะ spoil ไม่เยอะโอเค
เอองั้นก็แค่เขี่ย
แต่
อีกนิด
เขี่ยพอไม่หยิก
ยีก
พอเนาะพอมากเลยอ่ะ
เขา spoil
เพลงมันติดหู
อีกไปนิด
เสียงสูงมาก
มากเลยอ่ะ
ดีคือเพลงอะมันเข้า
เสียงสูงมาก
กับซีรีส์ไงมันเข้ากับ
อืม
ใช่
เนื้อหาของซีรีส์
เนาะ
อืม
แล้วเพลงแบบโอ้โหเฟี้ยวอ่ะใช้คำว่าเฟี้ยว
ใช่
อืม
ชอบจังเลยอ่ะชอบเสียง khaotungg จังเลยอ่ะ
อ๋อนึกว่าชอบมี spoil จังเลย
แล้วไปตอน high note คือแบบตะลึงนะ
โอ้ high note
สูงมากนะ
สับ แล้วแข็งแรงมาก
ใช่
เออ
อืม
คือตอนแรกคิดว่ามีร้องหลายคนนะไม่น่าเชื่อว่านางร้องคนเดียว
อ่ะโซโล่
เออ
อ่
โซ
อา
า
โล่จ้า
จจะมีอีกก็ได้นะเพลงอ่ะ
ต้องมีอยู่แล้วก็อาจจะมา
เออ
featuring ใส่กันมาหลายๆคนก็ได้นะใครจะรู้
เออ อาจจะมีเพลงของคู่ใครคู่มันเลยก็ได้อันนี้อาจจะเป็นเพลงของคู่นี้เดี๋ยวพอ
อืม
มีเพลงใหม่มาก็เป็นคู่นู้นอย่างงี้
อ่ะ
อืม
มีแบบกระสีบุ๊กมาลองมางึกอุ่งอุ่งก็ได้ใครจะไปรู้
ไม่ใช่
<laughs>
มันไม่เข้ากับเนื้อเรื่องเลยนะ
<laughs>
ผม
อุ้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเหมือนแบบแต่ละคู่ก็
ต้องมีดราม่าแหละเนาะมันกรุบกรุบ
ต้องมาทั้งคู
ทุกคู่เลยเนาะ
่ อืม
คือคือซีรีส์เล่นกับความสัมพันธ์
ใช่
อืมมันต้องมาเป็นเรื่อง
อืม
แล้วความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์
ธรรมดา
อ่า
อย่างเงี้ย
เออที่มันไม่ได้เริ่มจากความรักอ่ะอ่ะ
คือ คือจริงอะความสัมพันธ์ของทุกคู่มันมีความลึกซึ้งอยู่
อืม
แต่มีความเกี่ยวโยงกันด้วยเซ็ก
อืม
ใช่
อ่าแล้วเราก็ไม่แต่ว่าเขาเรียกอะไรอะความลึกซึ้งอะ มันถลำไปไม่พร้อมกันแล้วมันไม่ได้เท่ากันไง คน
อืม
ลึกกว่าคนนึงไปเร็วกว่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นนะ
มันเริ่มมันเริ่มด้วยเซ็กอะเนาะ
อ่า
มัน
มองให้
เริ่มแค่มันเริ่มจากความใคร่อ่ะ
แล้วมันก็เริ่มจากความคนนู้นคนนี้อีลุงตุงนางด้วย
ถูกถูกถูก
อ่า
แต่ที่อยากรู้ว่าคือคู่ของแซนและแม่เลไล
ทำไม
อ่า
ทำไม
เหมือนจะรักจะเข้ากันดีมากเลยเนาะ นึกออกปะที่เห็นนะแต่ว่าสุดท้ายแบบเหมือนแบบ
แต่
น่าจะไม่รู้มีความเกิดจากอะไรถึงได้แบบ
ไม่เรา หมายว่าแม่เลไลอ่ะแอบหึง
อืม
เปล่าใช่เปล่า
ใช่
เลไลชอบมิว
ไม่ไม่ พี่ว่าอันเนี้ยมันก็อาจจะเป็นเริ่มต้นด้วย friend with benefit เหมือนเดิมนั่นแหละ คู่เนี้ย
อ๋อแล้วก็คิดกันจริง
ก็คือแค่ถูกใจอ่ะนึกออกปะ
มีคนคิดจริงหรืออะไร
ถูกใจกันและกันแต่มันยังไม่ได้รู้สึกรักนะตอนเนี้ยนะหมายถึงว่าช่วงแรกเนี้ย
หมายถึงว่าอาจจะมีคนนึงแหละรู้สึกมากกว่า
ใช่ต่อไปอ่ะมันมี
คือ
มันต้องเป็นแบบนั้น
เนาะ พอความรักเกิดไม่เท่ากันอ่ะ
สำ
ใช่ความรู้สึก
สำหรับพี่พี่มองว่า พอมันเริ่มจับเป็นคู่คู่อ่ะ
อืม
คอนฟ lict ระหว่างกันเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะมันเยอะ
ก็
อืม
อ่า
จริง
แล้วพอเวลาเริ่มจับเป็นคู่อ่ะ ความอดทนมันลดลงโดย automatic
อืม
ช่วงที่ยังไม่อะไรอ่ะทุกคนจะมีกำเขาเรียกอะไรอ่ะทุกคนจะมีความพยายามสูง
อ่า
อืม
แรงต้านทานสูงอะไรก็ได้
อืม
แต่พอถึงเวลามันเริ่ม
อืม
settle ลงตัวปุ๊บมันจะเริ่มมีความเป็นตัวของตัวเองใส่ลงไป และ
อืม
คาดหวัง
มันจะเกิดคอนฟ lict
ความคาดหวัง
ถูกต้อง
ความคาดหวัง
ก็คือตอนเนี้ยคู่ที่เห็นชัดที่สุดนี้มีความคาดหวังก็คือคู่นิก
อืม
ใช่
ถูกไหม
ถูก
นิกเนี่ยจะไปก่อนใครเพื่อน
คือ
ถูกต้อง
อืม
นิกะลึกและถล่ำมาก
ใช
ใช่
่
อ่ะที่ตัวบอสฉันว่าเผลอๆอะกลายว่านิกกับบอสตันอ่ะอาจจะสร้างเรื่อง
อืม
ฉันว่าคอน
เนาะ
มันต้องลาม
มาจาก
เออมันอาจจะมาจากคู่นี้
ลาม ใช่
อืม
อืม
คือนิก ถลำไปกับบอสตันทำทุกวิถีทางเพื่อจะจับบอสตันไว้มัน
อืม
ใช่
เลยไปกระทบชิ่งเรื่องของบอสตันท็อป
กับมิ
อืม
ใช่
ป่ะ
ท็อปก็ไปกระทบกับ
บอสตันท็อป
ท็อปก็กระทบกับมิว
นิว
อืมเออมันก็ไปเรื่อยๆเป็นยวงยวง
มิวก็ไปกระทบกับ เรไร
มิวอาจจะไปชิ่งไปที่ไปที่แม่หญิงเลไล
อืม
เร
ใช่ มันเป็นยวงอะเนาะ
ใช
ไปเรื่อย่ๆกระทบไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อีกในหนึ่งเขาเรียกว่าวังน้ำวน
แต่เรา เอ่อ
เออ
ไหลชนวนเชี่ยวเลยเหรอ
ถูกต้องฮือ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 
เออ
<laughs> แต่ว่าแล้ว
ถ้าแฟนช่องใครทันนี่แสดงว่าคุณไม่เด็กแล้วนะคะ
วังรักวน บนวิ่งดิ่งตรงตรงทุกทีฮือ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 
เออ เออ
พอแล้วเดี๋ยวเขารู้อายุ
เออหยุด
อืมแล้วจะมีใครกระทบชิ่งไปที่น้ำเชื่อมไหม
น้ำเชื่อมมันน่าจะไม่
อืม
อืม
น่าจะไม่ได้โดนชิ่งจากพวกกลุ่มเพื่อนเพื่อนผู้ชายอ่ะแต่เราไม่รู้
อืม
อืม
ว่าเส้นเรื่องของเขาเองอะมันจะมีหรือเปล่า
ใช่
อืม
อุ้ย
ก็ต้องรอดูกันนะจ๊ะอันนี้
ใช่
สองวัน
มาแค่ MV ใจเย็น
จริง
อีก2 วัน EP ใหม่มาแล้ว
วี
เออ
ขนาด MV นะเธอแต่ว่าอ่ะพอดูจาก MV เมื่อกี้เซอร์ไพรส์หลายอย่างแล้วอย่างหนึ่งที่เซอร์ไพรส์มากคือมาร์คคือ cut ปุ๊บ
อืม
หลุดออกจากตรงนั้นน่ะ
จริง
โอ้
จริงร้องไห้แล้วอยู่ๆพอคัดปุ๊บ
อืม
อ่ะ
เก่งเนาะ
เก่งอ่ะ
ทอด
เก่ง
มาเก่งจริง เก่งอย่างที่เราเคยพูดไว้อะว่านางเก่งอ่ะ
อืม
ใช่ นางมีของ
อืม
ต้องยอมนะเพราะว่าโดยปกติเราไม่ค่อยเห็นหรอกนะว่าช่วงพอ cut เสร็จแล้วอะ reaction ของนักแสดงหลัง cut อะ คือยังไง
อืม
อัน
อืม
อ่าไม่
เนี้ยแอบให้เห็น glimpse ขึ้นมานิดนึงว่าแบบเฮ้ย ขนาดนี้เลยนะ
แล้วนางแล้วเรื่องที่สองที่เป็นตัวหลักนางมาเล่นแบบบทยากเลยไง
ใช
โหด่นะโหดนะ
บทท้าทายมากเลยอ่ะ
คือ
อืม
อืม
อืมสุดยอดสุดยอดมากคือสุดยอดจริงๆแล้วก็คนอื่นๆด้วยเนาะแล้วก็เอ้ย
ใช่ ใช่ทุกคน
เนื้อหาของซีรีส์เข้มข้น แต่เบื้องหลังก็มีความน่ารักสนุก
ใช่
จริง
เอ้ยเบื้องหลังเขาเอาออกมาลงบ้างยังนะเบื้องหลังซีรีส์อ่ะ
ไม่เห็นเลยอ่ะ
เห็น
ยังใช่ไหม พี่โจ
อืม
เดี๋ยวแอบ
เอามาลงหน่อยเธอเบื้องหลังอ่ะ
จริง
พี่โจบอกว่าลงไม่ได
ตัดมาสัก10 นาที
้
เหมือนจะมีนะ
ตัดมาสัก 10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ละ EP เอาเบื้องหลังมาสัก10นาที
มีป่ะ
เหมือนจะมีนะเหมือนเคยเห็นใครพูดถึง
เอาเหรอ
หรอ
แอบ search สิ
เดี๋ยวไปดู
เบื้องหลัง EP หนึ่งเงี้ย ลงมายังนะยังปะยัง
อืม
แอบ search สิ
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองไปดูแต่ว่า
เออเดี๋ยวลองไปดูอืม
แล้วแต่
เออ
ผมจริงๆกับงานศิลปะ ของเรื่องนี้เนาะ Only Friends
ใช่ใช่ใช่
ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูนะเราบอกเลยว่าเราแนะนำเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ช่องเราแนะนำเลยว่าไปดูเถอะไปดูความงามไปดูสุนทรียะที่เขาใส่เข้ามาในซีรีส์เรื่องนี้
อืม ใช่ ใช่
มันอาจจะจั่วหัวมาดูแรงแต่ในความแรงของเนื้อหามันมีอีกเยอะแยะมากมายมีคุณค่าของศิลปะอยู่เยอะมากจริง
อืมบางทีเนาะตัวละครหนึ่งใน
ใช่
อืม
ตัวละครในเรื่องอ่ะอาจจะไปตรงกับชีวิตของใครสักคนหนึ่งก็ได้นะ
ๆจริง
ที่เราเข้าไปดูอะ
ถูกต้องโอเค
ถูกต้อง
งั้นเอาเป็นว่าวันนี้นะครับกับคอนเทนต์นี้เนาะในเพลง Let's Try นะครับโดย khaotungg Tanawat นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกับพวกเราได้ในคอนเทนต์อื่นๆและคอนเทนต์ของ Only Friends แน่นอนวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ครับ
ั
ั
บ
บ
บาย
บ๊ายบา ย